เร็วเร็วเร็วยังไม่จุ๊บเลยเร็วจุ๊บก่อนครับมาเลยครับเร็วหอมที่แก้มเนาะเร็วมัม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 อะไรเร็ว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 
อืม กลับไปดูแลนแดง
นี่นี่แลนนี่นี่นี่ ขอพี่โรดี้ดีกว่า พี่โรดี้หน้าแก่ เหมือนหรือเปล่านี่ทองหยอด ทองหยอด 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 ทองหยอด
ใช่หยอดหรือเปล่า
ใช่ใช่ไม่ใช่หรอหัวเหลืองๆทองหยอด
ว่า
ถิ่นดูแลท่อมให้ตั้งนานอยากได้สเก็ตบอร์ดส่งเงินให้ถิ่นหน่อย
อะไรนะ
ถิ่นดูแลท่อมให้ตั้งนานช่วยสมทบทุนให้ถิ่นหน่อยถิ่นจะได้สเก็ตบอร์ด กระเป๋าหนึ่งสองสอง
อ๋อในกระเป๋ามีอยู่สี่พัน
นั่นแหละเอามาหมดเลย
ชีวิต
เร็ว ถิ่นดูแลท่อมทุกวันเลยนะ ไม่สงสารถิ่นหรอ ถิ่นอยากได้สเก็ตบอร์ดอ่ะ
มีคนบอกว่าท่อมอยู่กับผู้ชาย
เชื่อเพื่อนกันทั้งนั้น เร็ว
ไม่เชื่อเพื่อนเชื่อใจตัวเองที่เห็นมาตลอด
คนเรานี่ก็แปลกเนาะพอฟังมาจากคนอื่นก็เชื่อคนอื่นแต่ไม่เคยถามคนของเราเลยว่ามันคือยังไง เนี่ยแหละ
มันไม่ฟังมันเห็นมันเห็นกระตาบอก
แต่ถิ่นอยากได้ถิ่นได้สเก็ตบอร์ด
วันนั้นก็จับได้รอบหนึ่งละ
อยากได้สเก็ตบอร์ดไม่เกี่ยวกับถิ่น
เมื่อกี้ยังดูแล
เมื่อกี้เมื่อกี้ยังพูดอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
ปล่อยท่อมมีความผิดไม่เกี่ยวกับถิ่นแล้ว
ดูแลไงดูแลได้แค่บางส่วนไหม เหลือเตไม่ได้เลยได้สเก็ตบอร์ดเนี่ย
หรือว่าเราจะไป ลงทุนนะ
อืมอืมเอางั้นเหรอ
เออลง ลงแบบตาลพัน
ไปดิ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 ไปสเก็ตบอร์ดเราจะกินสเก็ตบอร์ดไปจริงเหรอ
ฮัลโหล
อยู่ไหนจ้าคนดี
อยู่ข้างถนนเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่
ตรงไหนอะแถวไหนอะ
เออ อยู่ทางจะไป แลนแดง
แลนแดงทางไปแลนแดงงั้นเดี๋ยวเข้าไปหาแลนแดงโอเค
โอเค
โอเค
ถ้ามัน กระโดดบ่อยๆมันใจนี่เหรอวะ โกซองไม่มีความหมายแล้ว <laughs> โดนจับได้ว่ามีคนอื่น เรียบร้อย เรียบร้อยใบทอมใบทอม ใบทอมเกมเหรอ
อืม
เรียบร้อยเห็นกับตาด้วย กูก็ช่วยอะไรไม่ได้ด้วย
อืม
ไม่เห็นกับตา
ไปก้อยถินไปก้อยถินนั่นแหละ
ก็คงไม่เชื่อ
ต่อไปก้อยถินนั่นแหละ
ไม่เจอกับตัว คงโง่ไปอีกนาน ถิ่นเองก็มีเหรอคนอื่นอ่ะ
<coughs>
ก็มันยังไม่ได้เป็นแฟนกันนะนะ จะคุยกี่คนก็ได้
อือฮึ
ว่าแต่เขาจะมาหาเราตรงไหนวะเนี่ย
ใคร
เฉิน
อ๋อ
ขอเวลานอกแป๊บ
โอเคเต็มที่พี่ โอ้แค่ พาหนูไป แค่อุ้มหนูไป
อืม
แต่จริงๆถ้าลงตาละพันนะก็ได้อยู่นะ
ใช่
วันนั้นหนูเล่นตาละพันได้มาสามสี่หมื่นเหมือนกันนะ
เออ งั้นเราก็ต้องแบบค่อยๆลงลงตาละพันเดี๋ยว
ใช่แต่เราอย่าเล่นเราอย่าเล่นเยอะ
ใช่ จริง <laughs> ดีแล้วที่โจ๊กกินขวดซอกไป เล่าให้โจ๊กฟังโจ๊กคงไม่รู้สึกผิด หรือว่าอาจจะไม่รู้สึกผิดตั้งแต่แรกตั้งแต่กินละ มันก็ดีเนาะมันแบบไม่พังอะ เราจะไปแบบเป็นเด็กสเก็ตบอร์ดกัน
มองรถไปเลย มาแล้วจ้า
จ้า
โอ้โห
อุ้ย
นี่ครับ
โหนี่มีอะไรเกาะไปด้วยเนี่ย
ฮะ
บอร์ดลายใหม่เหรอ
น้องน้อง
อ๋อ
ผมเป็นกุมาร
โอ้โหเป็นกุมารด้วย
อันนี้ใครอะพี่ แฟนพี่เหรอ
อ๋อใช่ครับ
มา
แฟนใหม่ครับเพิ่งคบกันอ๋อนี่มงคลครับมงมงมง
อ๋อ
ใช่น้องเป็นราชาพนัน
สวัสดีครับ
ล่าสุดน้องเข้าคาสิโนมาได้มาสิบล้านอ่ะด้วยเงินหมื่นเดียวนะ
ใช่เหรอสิบล้านเลย
ไม่ใช่โกหก
เอ้า
พูดแบบเนี้ยพี่โลก็อยากเข้าสิ
อย่าหมายถึงอยากเข้าคาสิโนเหรอครับ
เอาเปล่าแข่งเปล่า
มาดิ
เอาไหมมาดิ
โห
ดีกว่า
เททิ้ง
ถินขึ้นรถ
แพ้แพ้โดนอะไรแพ้โดนอะไรว่ามา
ก็ลองให้เพก่อน
แพ้โดนจุบ
ฝากฝากไปส่งน้องที่แลนเขียวหน่อยครับ
งั้นแพ้จุ๊บนะงั้นแพ้จุ๊บหนึ่งทีนะ
ส่งที่แลนเขียวเหรอ
หวานเลยนะโอเคเปล่า
อันนั้น
ใครถึงแลนเขียวก่อน
เขาเขาเขา
เอาเปล่าใครถึงแลนเขียวก่อนชนะ
ได้
แพ้จุ๊บนะแบบจุ๊บหวานๆเลยนะ
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงขยับรถหน่อย ได้
ยังอ่ะมงมงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดีเผย
มันทำไงให้เร็วๆวะ มันทำไงให้เร็วๆวะ
อ๋อครับ โอ้ยเฮ้ยอย่าขี้โกง
สมน้ำหน้า อันนี้ฉันชนะแน่ๆทุกคน ชนะแน่อุ้ย โอ้โห โคตรขี้โกง โคตร โอ้โห ขี้โกงเกิน อันนี้โคตรขี้โกงเลยอะ ขี้โกงอะอ๋อ
อุ้ยอะไรอารมณ์หมอ
โคตร โคตรเลย โคตรโคตรเลย คือ เออฉัน มันทำไงให้มันเร็วๆอ่ะ ฉันแพ้อะทุกคน คือจะชนะอยู่แล้ว เอิมฉันโดนแกล้ง ขี้โกงชิป เออเหลี่ยมแม่งโคตรเหลี่ยมเลย คืออะไรอ่ะ ฉันโดนแกล้ง
ไม่
เรียบร้อยแล้วเกิดแล้ว
ขี้โกง
วายเจงแพ้นะครับไม่ได้โกงนะครับเขาไม่ได้โกงนะครับ
เมื่อกี้
เจงหน้ามืดเองนะครับ
ฉัน
ก็เจงผลักเขาก่อนนะเจงผลัก
ไม่ได้ผลักเมื่อกี้รถมันชนน่ะ
อ่าเอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหม
ไม่เอาแล้วไม่ไม่เล่นแล้ว
อ่าโอเคงั้นมาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ แก้มซ้ายนะขอแก้มซ้ายนะเลยครับ
แก้มขวาได้ไหมอ่ะ
อ่ะแก้มขวาก็ได้ครับข้างนี้ก็ได้ข้างนี้ก็ได้ครับ
สองแก้มได้ไหม
สองแก้มก็ได้ครับ แต่ว่าแก้มขวาเป็นสิวเด้อ
ใช่เหรอไม่เป็นไรไม่รังเกียจ
ได้ครับเอาเลยครับเลยเอาเลยเอาเลยไอแซมดูไว้นะน้อง
ครับพี่
อืมอืมเอาเลยอืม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 
จุ๊บจุ๊บ
นี่ไม่หวานเลยอ่ะ
ไม่เท่าไหร่อ่ะพี่
แล้ว
ไม่หวานนะ
ไม่อ่ะไม่อ่ะ
เกินไปแล้วนะ
เร็ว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 
อ่ะไหนนะอ่ะงาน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 ทดสอบให้ดูหน่อยว่าแบบ
อ่าเดี๋ยวทำให้ดูอ่ะ
แจมตัวอย่าง
ไม่
แก้มขวา
ไม่
อ่าเดี๋ยวทำให้ดู
ไม่ได้ไม่ได้ดูดูดิดู
ไม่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 
ไม่ดูอันนี้ก็พี่ไอ้หนู
ดูดู
น้องชุบพี่ไง
แจมโชว์ไป
อ่าดูดูนะ
นี่นะหวานหวานต้องยังไงหัวสิวกูหลุดเลย
แต่เมื่อกี้พี่โรจุบยัง
ปิดกล้องได้บอกว่า
อย่างนี้ดูไอ้เห็น
เมื่อกี้ดูดหัวสิวกูไปด้วยเนี่ย เร็ว
พี่โรจุบหรือยัง
เร็วเร็วยังไม่จุบเลยเร็วจุบก่อนครับมาเลยครับเร็วหอมที่แก้มน้องเร็วมัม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 อะไรเร็ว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 
อืม
นี่
เด็กเขี้ย อ๋อขอโทษ อุ้ยแก้มเปียกเลยอ่ะ
แก้มเปียกเลยเหรอ
บ้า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 
ไม่น้ำลายแซมหรือเปล่า
กินมาเตอนาไม่กินนามาเตอ
เป็นอะไร ภาษาอะไรกันเนี่ย
มันจะคือมันคือคือ
เคยชินังอะ
เขิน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 
โอเคโอเค
พี่แก่เกินกว่าแต่มุ้งมิ้งอีกแล้วเว้ยพี่
เฮ้ยน้องคนเราก็ต้องมี puppy love บ้างเว้ย
ถูก